สำนักพิมพ์ Ocean Press and Ocean Search จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวหนังสือบันทึกลับเชกูวาราที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนเมื่อวานนี้นะคะ ซึ่งก็ตรงกับวันครบรอบวันเกิด 84 ปีของนายเช นักปฏิวัติมาร์กซิสต์ชื่อดังก้องโลกนะคะ เชื้อสายอาร์เจนตินาผู้นี้ นางอเดล่ามาร์ชภรรยาของนายเชค่ะ เป็นผู้นำเสนอหนังสือภายใต้ชื่ออปันเต้ฟิโลโซฟิกอสนะคะ ซึ่งก็หมายความว่าบันทึกแห่งปรัชญา โดยหนังสือเล่มดังกล่าวนั้นประกอบไปด้วยเรื่องราวจากเหตุการณ์ใน 3 ช่วงชีวิตของนายเช ตั้งแต่ประสบการณ์ในช่วงวัยรุ่น บันทึกการเดินทางในประเทศแทนซาเนีย เชโกสวาลาเชโกสวาขออภัยค่ะ เชโกสลาวาเกียนะคะ แล้วก็คิวบา รวมไปถึงบันทึกจากการเล่าเรียนวิชาปรัชญา แล้วก็ทฤษฎีของนักคิดสำนักต่างๆ ที่เขียนขึ้น ขณะที่นายเชอยู่ที่ประเทศโบลิเวียด้วยค่ะ สำหรับนายเชก็คือบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ของโลกที่ทำการปฏิวัติประเทศคิวบาสำเร็จเมื่อปี 2502 เพื่อล้มล้างระบอบการปกครองแบบเผด็จการของนายฟูเคนซิโอ บาซิสตาหลังจากนั้นค่ะเขาก็พยายามเผยแพร่ลัทธิทางการเมืองแบบมาร์กซิสต์ในประเทศคองโกแล้วก็โบลิเวีย ซึ่งในโบลิเวียนะคะนายเชนั้นถูกกองทัพโบลิเวียที่หนุนหลังโดยหน่วยสืบราชการลับกลางสหรัฐจับได้แล้วก็ถูกสังหารในเวลาต่อมาด้วยวัยเพียง 39 ปี ทางนี้นางมาเรียแอเรสเจ้าของสำนักพิมพ์นะคะก็กล่าวว่าบันทึกเล่มดังกล่าวจะมีประโยชน์มากสำหรับผู้ต้องการศึกษาทางด้านปรัชญา เพราะว่าชีวิตของเชคือการเดินทางของปรัชญา ซึ่งทุกคนที่อ่านหนังสือเล่มนี้จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่านายเชบรรพบุรุษของคิวบากลับมามีชีวิตขึ้นอีกครั้งค่ะ